รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หมุนเข็มนาฬิกากับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็ประมาณปี 2482 ถึง 2488 รวมระยะเวลาประมาณ 6 ปี ประเทศมหาอำนาจตอนนั้นนี่ ก็แบ่งขั้วแบ่งฝ่าย สู้กันล่ะครับ นะสู้กัน แบ่งเป็นสองฝ่ายสู้กันไปสู้กันมานะ ฝ่ายหนึ่งชื่อว่าฝ่ายสัมพันธมิตรนั่น ฝ่ายนี้ก็จะมีอังกฤษและอเมริกาเป็นแกนนำ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ ฝ่ายอักษะ นะครับที่มี เยอรมัน โดยพรรคนาซี มีอิตาลีใช่ไหมล่ะ แล้วก็ญี่ปุ่นนั่นนี่คือกลุ่มอักษะญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้เอง ทางเอเชีย ส่วนประเทศไทยนั้น ได้เข้าร่วมเป็นรัฐพันธมิตร ในตอนแรกๆ คือฝ่ายอักษะเข้ากับญี่ปุ่นจำได้ไหมล่ะ ตอนนั้นนะ เพราะว่าจอมพลป.พิบูลสงครามนั้น ไปร่วมกับเขาในตอนนั้น ต้องอธิบายขยายความนิดหนึ่ง เพราะเหตุว่าญี่ปุ่นบุกมาแล้วครับทำยังไงทีนี้ ยกพลขึ้นบกยกที่ไหนล่ะที่สงขลานี่มาพรึดเลย เรือเต็มพรึด มืดฟ้ามัวดิน ต้องเรียกว่ามืดฟ้ามัวทะเล <laughs> เพราะว่าเรือมาจอด ทะมึนทึงอยู่แถวฝั่งอ่าวไทย ยกพลขึ้นบกที่สงขลา ยกพลขึ้นบกที่สุราษฎร์ยกพลขึ้นบกที่นคร ยกพลขึ้นบกที่ชุมพรยกมาหมดเลยทีนี้ เราต้องยอม ที่ยอมนี่คือยกมาแล้วตอนตี 2นะตอนนั้นนะเราสู่กันฟัง แล้วญี่ปุ่นเขารู้หมดเลยนะครับ บ้านใครมีตุ่มกี่ใบนั่น มีจักรยาน กี่คัน มีรถยนต์กี่คัน มีลูกสาวกี่คนนั่น ลูกสาวด้วย มีผู้ชายกี่คนลูกชายก็มีหมดเลยครบครันเลย พอมาปุ๊บรู้เลยบ้านเลขที่1เป็นบ้านของใคร จะเคลื่อนย้ายไปตรงไหนยังไงมีหมดครับ ในตอนนั้น แม้แต่ภูเก็ตเองเขาก็รู้หรอกครับว่าบริษัทของ อังกฤษอยู่ตรงไหน ใครอยู่พวกอังกฤษบ้าง อังกฤษมาทำเหมืองแร่อะไร ทรัพย์สลิงคารอยู่ตรงไหนเขารู้หมดแหละครับ เพราะมีสายลับญี่ปุ่นมาแฝงตัวอยู่ นะครับสายลับญี่ปุ่นมาแฝงตัวก็ไม่ใช่ว่าจะ ประกาศตัวว่าตัวเองเป็นสายลับนะครับ เพราะมันเป็นสายลับไงมันลับ มาลับๆเขาเรียกว่าแนวที่ห้าใช่ไหมล่ะ มาเป็นหมอบ้างมาเป็นพ่อค้าบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ค้าล่ะครับก็จะไปสำรวจคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้น นะทำให้เราตายใจ เนี่ยเรียกว่าสายลับ แนวที่ห้า ในตอนนั้นญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกยกมาแล้วก็สู้กันแล้วครับที่สงขลาสู้กัน นะแล้วเขาจริงๆญี่ปุ่นเองเขาไม่ต้องการรบกับไทยแค่ต้องการผ่าน ประเทศไทยไว้เฉย แล้วผ่านไปไหนล่ะครับก็ผ่านไป มาลายูหรือมาลายาตอนนั้นเรียกมาลายายังไม่เป็นประเทศ เพราะอยู่ภายใต้อิทธิพลของอังกฤษเพราะอังกฤษปกครองมาลายาอยู่ตอนนั้นนะ เรายังไม่เป็นเมืองขึ้นใครเขาก็ไม่อยากจะอะไรกับเรา สู้กันแถวๆน้ำน้อยแถวนั้นนะ คน ญี่ปุ่นก็นั่งรถไฟมาคือรถไฟสมัยก่อนรถไฟถึงสงขลาเลยนะครับ พอนั่งรถไฟมาทีนี้ พวกเราก็เป็นเทิดนักสู้ เมื่อข้าศึกมารุกรานก็ถอดหมุดเลยหมุดรางรถไฟ ทำให้รถไฟตกรางไปตายไป300-400คนญี่ปุ่นตาย นะครับ แล้วเราก็ตั้งปืนกลยิงต่อสู้กัน ตอนนั้นเราตายไป 3-4 คน แต่ญี่ปุ่นเองถ้าจะรบกันจริงๆเราก็ตายไปเยอะอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ต้องการจะมารบกับเรา ดังนั้น พอตอนเที่ยง จอมพลป.พิบูลสงครามก็เลยตะแลบแก๊บเข้ามาที่ ค่ายคอหง บอกว่าพอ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 หยุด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  เขาไม่ต้องการรบกับเรา แต่ที่แล้วก็แล้วกันไป ก็เลยต้องไปเข้าข้างฝ่าย อักษะนั่นที่มา ทำไมต้องเข้าข้างแต่ว่าเราสงครามเสร็จสิ้นไปแล้วนี่นะครับ เมื่อสงครามเสร็จสิ้นไปแล้ว เรากลายเป็นฝ่ายชนะสงครามแปลก <laughs> เป็นเรื่องแปลกนะไม่เล่นไปนะเราเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขา เป็นเสรีไทยใช่ไหมล่ะ โดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชพวกนี้แหละปรีดีพนมยงค์พวกนี้แหละมา ท่านปรีดี นะครับหลายคนเป็นเสรีไทย เข้าข้างอเมริกา พอญี่ปุ่นแพ้ ใช่ไหมเราอยู่ฝ่ายญี่ปุ่นโดยรัฐบาลตอนนั้นน่ะจอมพลป.เราไม่แพ้นั่น นะครับ เอาอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้คือเราไม่แพ้สุดท้ายเราก็ไม่แพ้เพราะเราไม่ยอม ประมาณนั้น กลับมาคุณอารมณ์ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายอักษะก็คือญี่ปุ่นโดนระเบิด ปรมาณูลงไป2ลูกที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ Fat Boy Little Boy หย่อนลงไปวันที่7วันที่9ถ้าจะไม่ผิดราวนี้นะ6หรือ7ไม่รู้ <laughs> ราวนี้ ประมาณนี้นะเดือนสิงหาคมแพ้ยกธงขาวเลยญี่ปุ่นตายเป็นแสน แพ้พอแพ้แล้วตอนนั้นพันตรีควงอภัยวงศ์ ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทย ได้เร่งออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแล้วก็ออกกฎหมายที่เรียกว่าประกาศสันติภาพ ส่งผลให้การประกาศสงครามของไทยกับฝ่ายสัมพันธมิตร เป็นโมฆะ นะเป็นโมฆะ ในขณะที่สงครามโลกครั้งที่สอง ได้ดำเนินมาถึงปี 2485 ทางฝ่ายสัมพันธมิตรได้ส่งเครื่องบิน B-24 กับ B-29 และเครื่องบินบริสตอล เบนฮาม นะครับอันนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรคืออเมริกาอังกฤษพวกนี้นะ ได้มาทิ้งระเบิดใน เส้นทางการคมนาคมที่สำคัญเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของญี่ปุ่นในประเทศไทย ในช่วงเวลานั้นฝ่ายสัมพันธมิตรได้มีการส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ ฝ่ายสัมพันธมิตรคืออังกฤษอเมริกาพวกนี้แหละมาหย่อนระเบิด ตอร์ปิโดก็มา ซึ่งมาหย่อนระเบิดนั้นก็จะใช้เวลาตอน มุ้งมิ้ง ถ้าบ้านเรา จะค่ำไม่ค่ำแหละเรียกว่ามุ้งมิ้งใช่ไหม สลัวสลัวค่ำค่ำ เพื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพของฝ่ายสัมพันธมิตรและเป็นการข่มขวัญชาวบ้าน แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชีวิตหรอก ทิ้งขู่ เพราะว่าก่อนการทิ้งระเบิดในภูเก็ตทางฝ่ายสัมพันธมิตรเขาก็จะส่งสัญญาณเตือนแล้วครับอาจะไปหย่อนระเบิดตรงนี้นะ ประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันนะบางที นะครับ เตือนล่วงหน้าแล้วครับด้วยวิธีการจุดพลุให้เกิดแสงสว่างไสวแล้วก็เปิดสัญญาณไซเรน มันดังทั่วเมือง นั่นมาแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิด เป็นการแจ้งเตือนภัยให้ชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างอพยพออกจากพื้นที่ที่ว่า หรือหนีไป อยู่ในหลุมระเบิด ไม่ใช่หลุมระเบิด หลบระเบิดไปในหลุมหลบภัย ใช่ไหมล่ะ การคุกคามเชิงจิตวิทยาด้วยการทิ้งระเบิดในเวลาฟ้ามืดส่งผลให้ภูเก็ต ทุกคนแหละครับตอนนั้นที่เป็นชาวภูเก็ตบ้านเราต้องพรางไฟละครับทีนี้ นะ ไฟทุกดวงมีทุกปิดหมดจุดตะเกียงก็ต้องเอาบังๆหน่อย เดี๋ยวก็เห็น เครื่องบินเห็นแล้วก็เดี๋ยวทิ้งระเบิดโดนอีกตายหมู่กัน ไม่ได้ต้องพรางไฟเขาเรียกว่าพรางไฟ เพราะว่าในตอนนั้น ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านทั่วไปมักจะใช้ตะเกียงน้ำมัน เป็น เครื่องแสงสว่างในเวลาค่ำคืนจุดตะเกียงล่ะครับเมื่อก่อน อย่างเก่งสุดก็ตะเกียงเจ้าพายุเคยเห็นไหมล่ะตะเกียงเจ้าพายุ สมัยผมเป็นเด็กมีพ่อมี นะครับมีไส้ด้วยตะเกียงเจ้าพายุมันจะมีไส้ข้างใน ใช่ไหมแล้วไส้นี่ ก็แปลกนะบางที เขาใส่น้ำมันเข้าไปใช่ไหม ตะเกียงเจ้าพายุใส่น้ำมันแล้วก็ ปั๊ม ปั๊มให้มันมีลมในน้ำมันนั้น ทีนี้เวลาจะจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย นะ เขาก็จะเอาน้ำแอลกอฮอล์ใช่ไหมล่ะแอลกอฮอล์เพื่อจะจุดไส้หลอดไส้มัน เทลงไปก่อน แล้วก็จุด มาขีดปุ๊บ แหย่เข้าไปปุ๊บมันก็จะร้อน นะไอ้ตรงนั้นนะร้อนมันเป็นไฟ พอร้อนเสร็จปุ๊บมันก็จะความร้อนของน้ำมันมันก็จะขึ้นมาที่ไส้หลอดแล้วก็จุดปุ๊บขึ้นมา แต่ให้ผมจุดทุกวันนี้ผมไม่เอาแล้ว <laughs> ลืมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวระเบิด <laughs> สมัยก่อนทำ แล้วไส้ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมัน กระเทือนมากไปได้นะครับไส้ขาดนะไม่เล่นไป นั่นคือตะเกียงเจ้าพายุสมัยก่อน นะคนมีตังค์ซื้อได้มาก่อนนะแต่ก็คนไม่มีตังค์อย่างเราเนี่ย ผมเนี่ยก็แค่ไส้ตะเกียง เอาน้ำมันใส่น้ำมันมะพร้าวใส่แล้วก็เอากระป๋องนมอะไรประมาณนี้ทำใช่ไหม ชาวบ้านก็จะใช้อย่างนั้นแหละครับ นะ ให้แสงสว่างในยามค่ำคืน นะไฟฟ้าก็ต้องปิดให้หมด นี่คือจุดเทียนไข ทีนี้ เวลาเครื่องบินมาก็จะเอาผ้าหรืออะไรห่อไว้ คลุมไว้คลุมไว้ห่อไม่ได้หุ้มคลุมไว้อย่าให้มันแสงเล็ดลอดออกไป เพื่อเป็นการลดวงของแสงตะเกียงลงให้ น้อยที่สุดแบบสลัวสลัว นะแล้วก็เงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบมาแล้วมาแล้วเสียงไซเรนมาแล้ว นะครับ เหตุการณ์ทิ้งระเบิดในครั้งสำคัญของเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรในภูเก็ต ได้แก่การทิ้งระเบิดตอร์ปิโด ที่บริเวณสะพานหิน แต่ว่าระเบิดไม่ทำงานแล้วครับทีนี้ สมัยก่อนระเบิดมันด้านใช่ไหมล่ะ แล้วก็ยังมีความพยายามจะทิ้งระเบิดใส่เรือดำน้ำของอิตาลีนะตอนนั้นนะ แต่ว่ามันพลาด ไปถูกเรือโดยสารที่มุ่งหน้าจะไปเกาะปีนังล่มที่บริเวณอ่าวมะขามแทน ทิ้งผิด <laughs> เดินเรือโดยสาร คือบ้านเรานี่ เวลานั่นก็จะนั่งเรือต้องแน่งต้องแน่งไปปีนัง มีเรือโดยสารอยู่ เพราะปีนังก็ถือว่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษใช่ไหมล่ะเมืองขึ้น เราก็จะส่งลูกส่งหลานไปเรียนที่นั่นพวกในหัวมีสตังค์ ทีนี้ช่วงเวลาของสงครามโลกในครั้งนั้นเนี่ยเมื่อถึงเดือน9ของจีน ซึ่งก็มีการประกอบพิธีถือศีลกินผักเหมือนกันไม่ได้กลัวนะ <laughs> ระเบิดมานะครับ แต่ก็ทำนะครับทำภายในอาร์มก็คือภายในศาลเจ้าจุยตุยเตอร์โบเก้ง ก็ยังมีการประกอบพิธีกรรม นะแม้ว่าจะเป็นช่วงสงครามโลกก็ตาม สงครามโลกนะไม่ใช่สงครามธรรมดา โดยกลุ่มผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องภายในอาร์มก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม แต่ก็ทำกันอย่างเงียบๆใช่ไหมจะตีฆ้องตีระฆังตี อะไรแล้วแต่กระดงกระดิ่งก็ต้องเงียบๆมันจะไม่ตีเบาๆเพราะใช้เวลา6ปีนะก็ไม่น้อยนะ6ปีเนี่ย82ถึง88ใช่ไหมก็ต้องกินแบบเงียบๆเงียบๆจะมาจุดประทัดปงปังปงปังเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวยิงกัน <laughs> ฝ่ายตรงข้ามนึกว่าถูกยิงแล้วเนี่ยก็เสร็จเหมือนกัน ต้องแบบเงียบๆ นอกจากนี้ยังได้มีการลดรูปแบบรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเวลาของการประกอบพิธีกรรมต่างๆให้มีความเหมาะสมตามสภาพเหตุการณ์บ้านเมืองในตอนนั้นด้วย เห็นไหมล่ะ หากปีใดมีการประกอบพิธีถือศีลกินผักจะเหลือเพียงการอัญเชิญองค์เทพที่สำคัญสำคัญมาประทับในอามหรือศาลเจ้า เพื่อเปิดให้ประชาชนได้เข้าสักการะเหมือนกันในช่วงเวลากลางวันซึ่งก็ไม่ค่อยมาก เพราะตอนนั้นยุคนั้นก็ข้าวยากหมากแพง อยู่ในสภาวะสงคราม เมื่อการถือศีลกินผักได้ดำเนินการมาถึงวันสุดท้ายคือวันช่วยเก้าก็ประกอบพิธีส่งพระ ซึ่งปกติจะกระทำกันในเวลากลางคืนก็จะถูกปรับเปลี่ยนมาให้เร็วขึ้น ใช่ไหมล่ะ เพราะว่ากลางคืนไม่ได้เดี๋ยวระเบิดมา เดี๋ยวตอร์ปิโดมายุ่งเลยทีนี้ ก็เอาสัก 4-5 โมงเย็นกันแล้วกันแห่พระใช่ไหมปรับเปลี่ยนเวลา เนื่องจากว่าในช่วงนั้นก็ยังพอมีชาวบ้านมาช่วยงานอยู่ แล้วก็ยังมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ คือถ้าเครื่องบินมาจะได้วิ่งหลบทัน <laughs> สมัยก่อน เอ้ยมาแล้วเว้ยเครื่องบินประมาณนี้นะ วิ่งได้ ถ้ามืดแล้ววิ่งไม่ถูก นะถ้ามืดแล้วนะ แต่ก็มีอยู่ปีหนึ่งที่เลื่อนพิธีส่งพระออกไปล่าช้ากว่าปกติ นะครับเอาตอนเช้าเลย นะครับของวันช่วยจ้าบพอดี เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนตามการแหละครับเพราะว่า ถ้ากลางคืนไม่ได้ เพราะทิ้งระเบิด เอาตอนก่อนจะค่ำเอาสักบ่ายๆเอาไปบางปีก็เอาหัวรุ่งเลยเพราะว่าคนขับเครื่องบินยังไม่ตื่น <laughs> เราตื่นแล้ว ใช่ไหมนั่นแหละ คือพิธีถือศีลกินผักไม่ใช่หยุดนะครับจะเกิดสงครามจะเกิดอะไรแต่ยังทำอยู่แต่ว่าปรับเปลี่ยน
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ